เป <mel> ็นไงพี่แมงเย็นเป่าบโคตรเลยพระเจวินครับเย็นไหมลูกแโอ้โหใส่ยีนโคตรดิหนึ่งสองสังเกตสังเกตหัวนมสีชมพูใคร น้องเบบีน้องเบบีเอาตาใครไม่ชอบถ่ายรูปไม่เป็นไรกล้องวิดีโอแล้วคันนี้อะไรครับเลยอามาวมา นี่จากมูมาเจอนี่อีกคนเราไม่นะแต่รู้สึกเขาจะไม่กลับโค้งกับเรานะพรุ่งนี้นะควกมานสอนเราแล้วเออใช่ใช่ใช่เว่าอันนี้ตลกทัชชมอลาช่ยช่ใช่ช่่ช่้วก็จะมูอ่อ่ะเก็บลเก็บล้ว่ากันไปฮะคริปนี้